สิกขาบทวิภังค์ 1127 คำว่าก็ใดคือผู้ใดผู้เช่นใด นี้ที่พระผู้มีพระภาคตรัสว่าก็ใด ความว่าภิกษุณี มีอธิบายว่าชื่อว่าภิกษุณีเพราะเป็นผู้ขอนี้ที่พระผู้มีพระภาคทรงประสงค์เอาว่าภิกษุณีในความหมายนี้ ที่ชื่อว่าอายุครบ20ปี มีอายุถึง20ปี ที่ชื่อว่ากุมารีพระผู้มีพระภาคตรัสหมายถึงสามเณรี คำว่าตลอด2ปีคือสิ้น2ปี ที่ชื่อว่าผู้ยังไม่ได้ศึกษาสิกขาคือภิกษุณีสงฆ์ยังไม่ได้ให้สิกขาหรือให้แล้วแต่เธอทำขาด คำว่าบวชให้คืออุปสมบทให้ ภิกษุณีตั้งใจว่าจะบวชให้แล้วแสวงหาคณะอาจารย์บาทหรือจีวรหรือสมมุติสีมา ต้องอาบัติทุกกฎ จบยติ ต้องอาบัติทุกกฎ จบกรรมวาจา2ครั้งต้องอาบัติทุกกฎ2ตัว จบกรรมวาจาครั้งสุดท้ายภิกษุณีผู้เป็นอุปัชฌาย์ต้องอาบัติปาจิตตี คณะและอาจารย์ต้องอาบัติทุกกฎ